สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้นะคะจะทำ Random เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับทุกๆคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ หัวข้อ Random ของเราวันนี้ก็คือ เร็วๆนี้นะคะ ใครจะติดต่อมาหาคุณนะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะคำทำนายเป็นแบบโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน แล้วก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วคุณไม่สบายใจนะคะ ตัดทิ้งไปได้เลย อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะ เร็วๆนี้ใครจะติดต่อมาหาคุณไพ่เขากระเด็นมาเองหนึ่งใบผู้อ่านเลือกอีกหนึ่งใบนะคะ ขอเปิดอีกหนึ่งใบท้ายสำรับเป็นหนึ่งดาบ คนคนนี้อยู่ในความสัมพันธ์ ในเรื่องราวความรักของคุณ คนคนนี้เป็นคนที่เคยทำอาจจะไม่ใช่คำว่าเคย จะต้องพูดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ทำให้คุณต้องรอคอย รอคอยในอะไรหลายๆอย่าง ในคำตอบ ในระยะเวลา ในการได้ใช้เวลาด้วยกัน ในความรักในความสัมพันธ์นะคะ <coughs> ทีเนี้ยไพ่ดาบออกมาเยอะมาก อ่านมองว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นเรื่องที่ชัดเจนขึ้นมาได้ นะ พลังงานแห่งความชัดเจนมี แต่ มันก็มีการรอคอยเข้ามาแทรก นะคะ เป็นความรัก เป็นเรื่องราวของความรัก คนที่ติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ก็คือคนในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ รูปพรรณสันฐานนะผู้อ่านขอเปิดอีก สักสองใบ รูปพรรณสันฐานโห The Devil เขาก็เด่นออกมาเองนะ โอเค เปิดแค่นี้ ชัดเจนแล้วถ้า Devil ขึ้นมา เมื่อกี้ผู้อ่านพูดถึงว่ารูปพรรณสันฐานเขาเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นชาย ผิวเขาค่อนข้างขาว เป็นคนเจ้าสำอาง เป็นคนแต่งตัวเก่ง ขาวในที่นี้หมายถึงอะไร ขาวในคำว่าขาวของผู้ชายไทย ผู้ชายเอเชียหรือ <coughs> ผู้ชายทั่วๆไป ขาวอาจจะไม่ผิวขาวละเอียดเหมือนผู้หญิง เขาก็จะขาวสะอาดในแบบของเขานะคะ ถ้าคล้ำก็ไม่ถึงกับดำมาก อาจจะมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กบ้างนะคะ ลูกแมวเขาเล่นอยู่ใต้โต๊ะทำงาน ก็ผิวพรรณเขาก็จะ เป็นคน active คนหนึ่งขาวสะอาด เป็นคนที่สะอาดสะอ้านนะคะ ดูแลตัวเองดีนะ ชอบแต่งตัวเจ้าสำอาง คนคนนี้เป็นคนที่ตัดกับคุณไม่ขาด ตัดไม่ขาดเลย คนที่จะติดต่อมาหาคุณเนี่ย ตัดยังไงก็ไม่ขาด บอกได้เลยนะคะ ตัวคนเองก็พยายามตัดก็ตัดไม่ขาด ตัวเขาคนนั้นก็พยายามตัดพยายามลืมก็ไม่ขาด นับวันเขายิ่งรักคุณ นับวันคุณก็ยิ่งรักเขา อ้าว ยังไงล่ะทีนี้ ถ้าคุณรักกัน เขาจะติดต่อ กลับมาว่ายังไง เขาจะติดต่อมาว่ายังไง มันจะเป็นยังไงในสิ่งที่เขาจะติดต่อมา เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ มันมีความรู้สึก นะคะ ในหน้าไพ่เนี่ยเขาบอกว่า ความตัดไม่ขาดนะมันเรื่องหนึ่งละ ความทุกข์ทรมานในความคิดถึงก็อีกเรื่องหนึ่ง นะคะ รวมกันเลย สองอย่างนี้ High Priest โอ้จะ Hierophant เฮ้ คุณเป็นคู่กันนะ ตั้งแต่ผู้อ่านเปิด อ่านไพ่มาเนี่ย พูดได้เลย ย้อนไปเมื่อ3 ปีที่แล้ว ในการทำคลิปดูดวงเนี่ย คลิปดูดวงผู้อ่านทำประมาณ2 ปี แต่ในการดูดวงเนี่ยผู้อ่านดูให้ใคร ไม่เคยเปิดได้คู่นี้ ไม่เคยเปิดได้คู่พระ จะเป็นคู่คนปกติ คู่กษัตริย์ คู่คน คู่ทหารปกติ แต่ไม่เคยเปิดได้คู่พระ คุณสองคนเป็นคู่กันนะ ดวงใหญ่ดวงโตทั้งสองคนเลยนะคะ โอ้ อะ มาดูกันต่อ The Moon อุ้ย เขาเจ็บปวดมากๆนะคะ เขาคนนั้นเธอคนนั้น คนที่จะติดต่อมาหาคุณน่ะ เขาอยากความรู้สึกเขาตอนเนี้ยผู้อ่านยังจะไม่ใช้คำว่าเขาอยากบอก แต่เขาที่เขาเป็นตอนนี้คือ เขาเจ็บปวดมาก เขาคิดถึงคุณมาก กลางค่ำกลางคืนเขากินไม่ได้ เขานอนไม่หลับ บางครั้งเขาแอบร้องไห้คนเดียว เพราะเขาร้องให้ใครเห็นไม่ได้ ผู้อ่านพูดแบบนี้ผู้อ่านหวังว่าคุณจะเข้าใจในความสัมพันธ์ในสภาวะการที่คุณเป็น นะคะ ผู้อ่านจะไม่ขยายอะไรมากนะ พูดประมาณนี้ บางครั้งอ่ะ เวลาดาวเวลาเศร้าเขาแอบคนเดียว เขาแอบทำคนเดียว ไม่กล้าร้องให้ใครเห็น ไม่กล้าเศร้าให้ใครเห็น กลัวคนที่บ้านเห็น กลัวคนที่ทำงานเห็น กลัวเพื่อนฝูงเห็น และด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่างที่เขาเป็น เขาไม่สามารถบอกใครได้ในความรักที่เขามีให้กับคุณ หรือเปิดเผยความเจ็บปวดออกมาให้คุณเห็นได้ คนมีอีโก้สูงคนนี้คนมีฟอร์มคนนี้เขาเริ่มทนไม่ไหว เขาเริ่มเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เผลอๆเขาเป็นโรคหัวใจนะ ถ้าเขาเจ็บปวดขนาดเนี้ย ให้ระวังในเรื่องของความดัน ความดันต่ำ ความดันสูง แล้วก็โรคหัวใจ แล้วยิ่งเวลาที่เขาคิดถึงคุณ เขาเป็นทุกข์ทรมานในความรักความสัมพันธ์เนี่ย หรือตัวคุณเองที่เป็นทุกข์ทรมานในความรักความสัมพันธ์เนี่ย ให้คุณระวังในความรู้สึกของหัวใจคุณให้ดีๆ ระวังจะเป็นโรคใจสลาย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีสติและดึงตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุด แน่นอนความคิดถึง คำว่าคิดถึงมันทุกข์ทรมานกันทุกๆคนนะคะ ผู้อ่านขอเป็นกำลังใจให้มากๆ สิ่งที่ทำให้เขาหายเจ็บหายปวดได้ ก็คือการภาวนา ในแต่ละวันหากเขาคิดถึงคุณมาก เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงนะคะ ในการติดต่อคุณ เขาจะทำยังไงให้เขาสื่อสารกับคุณได้ ให้เขาได้พูดได้คุยได้ถามไถ่กับคุณเนี่ย เขาไม่มีหนทางในการทำ เขาก็จะภาวนา เขาก็จะอธิษฐาน เพราะคนคนนี้อย่างที่บอกคุณกับคนคนนี้มีความเป็นคู่แท้กันสูงมากๆ ใช้คำว่า 100% ได้ นะคะ แล้วตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด เหมือนพลังงานเริ่มต้นบอกว่ามีความเป็นไปได้สูงในการชัดเจนในความสัมพันธ์ แต่มันต้องใช้ระยะเวลาใช่ไหมคะ ทีเนี้ยพอเราเปิดได้ไพ่คู่เนี่ย ก็รู้เลยว่าคู่เนี้ย แน่ๆนะไม่ขาดแน่ๆ ยังไงก็จะได้อยู่ด้วยกัน แต่มันต้องมี เขาเรียกว่ามีความเป็นไปเป็นมาของโชคชะตา ปล่อยให้เป็นธรรมชาติแล้วกัน ก็แล้วแต่ไพ่เขาจะบอกนะคะ พอเขาคิดถึงคุณมากๆ เขากินไม่ได้นอนไม่ได้เขาก็จะแอบร้องไห้ เขาอยากจะติดต่อมา เขาอยากจะถามว่าคุณเป็นยังไง เขาหึงเขาหวงคุณนะ เวลาเขาไม่รู้ว่าคุณอยู่ไหนทำอะไรหรืออะไรเงี้ย เขาก็จะคิดไปว่ากลัวคุณมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะคิดตัวคุณเองเหมือนกันค่ะ บางคนก็คิด โอ้ทำไมความรู้สึกเขามันดาวมากเลยเนาะ เขาอยากบอกกับคุณนะว่าเขารักคุณมากๆเลย ผู้อ่านนะไม่อยากจะพูดเลยว่าเขาอยากจะบอกจะพูดอะไรอะแต่ไพ่เขาดันมาบอกอย่างเงี้ย เขาอยากมาหาคุณมากๆเลย นะคะ เขาอยากมีความสุขกับคุณอะเขาอยากใช้ชีวิตกับคุณ เขาอยากมีเขาเรียกว่าอยากมีครอบครัว อยากสร้างครอบครัวกับคุณ ตอนนี้เขาเป็นทุกข์มาก ชีวิตเขามันเหมือนล้ม ล้มทั้งยืนในวันที่ไม่มีคุณ บางทีคนคนนี้เขาอาจจะเคยพูดกับคุณว่ามีคุณแล้วในชีวิตนะมันดีกว่าเสมอ ดีกว่าไม่มีเสมอ ไม่ใช่ว่ามีคุณเป็นตัวเลือกนะ ไม่ใช่นะ แต่ในชีวิตของเขาที่มีคุณนะมันทำให้เขาดี มันทำให้เขามีความสุข มันทำให้เขาเป็นอยู่ได้ในแต่ละวัน มีลมหายใจได้ในแต่ละวัน นะคะ ผู้อ่านจะไม่พูดถึงว่าทำไมพวกคุณถึงไม่ได้อยู่ด้วยกัน นะคะ คนคนนี้แหละเขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ <coughs> The Emperor ว้าว The Sun เขาจะมาง้อคุณนะ ว้าว 6ถ้วย 5เหรียญติดกันไม่ธรรมดานะเนี่ย เขาจะมาง้อคุณแน่ๆนะคะ เขาจะมาง้อคุณ เขาจะเป็นคนเข้าหาคุณเองเลย เขาวางอีโก้เขาลงแล้วแหละ <coughs> วางตั้งแต่ตอนเปิดไพ่ตั้งแต่ตอนต้นแล้ว เพราะเขาเริ่มรู้ตัวว่าในชีวิตที่ไม่มีคุณอ่ะ เขาไม่มีความสุขเลย เขาอยู่ไม่ได้ แล้วเขาก็จะมาง้อคุณนะคะ มันมีการหวนคืนกลับมานะคะ ของความรักครั้งนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าตัดไม่ขาดตั้งแต่ต้นเลยนะ ตัดกันไม่ขาด ยังไงก็ได้หวนคืนกลับมาเจอกันนะคะ เหมือนคุณกับคนคนนี้เป็นคู่กันตั้งแต่อดีตชาติแล้วตามกันมา เพราะว่า6ถ้วย5เหรียญนะน้อยนะที่จะเปิดไพ่แล้วได้ไพ่ติดกันนะ มันไม่มี มันไม่มีอย่างนี้ เขากำลังวางแผน เขากำลังวางแผนอยู่นะ กำลังวางแผนแล้วรอคอยเวลาที่เหมาะสมเพื่อที่จะเดินทางมาหาคุณหรือโทรมาหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อ เขาเรียกว่า เตรียมคำพูดหรือหาทางอะ ว่าพูดกับคุณอะไรแล้วมันจะได้พูดต่อยาวๆมันจะได้ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณตัดบท เพราะกลัวโดนคุณตัดบทไงพอติดต่อมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยกลัวคุณตัดบทเลยนะคะเขาก็พยายามหาทางอยู่พยายามเข้าหาคุณนะคะ ก็เหมือนจะนิ่งเงียบกันไปสักพักแล้วนะ ความรักนะคะ นิ่งเงียบกันไปสักพัก มันมีของเขาเรียกว่าเดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวก็ติดต่อเดี๋ยวก็ห่างหายอะไรเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยมาหายหายคู่ของคุณน่ะ นะคะ เกิดอย่างนี้ขึ้นบ่อยครั้งนะคะบางคนเลิกแล้วเริ่มใหม่เลิกแล้วเริ่มใหม่อย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ จะช่วยเหลือ support คุณได้นะในอนาคตถ้าได้ลงหลักปักฐานกันจริงๆเหมือนตามที่ไพ่บอกนะเพราะคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ นะคะมีความรับผิดชอบเพราะว่าเขารักคุณ เขาหาเลี้ยงคุณได้อะพูดตรงๆเลยนะคะเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาอีกอย่างหนึ่งพวกคุณเจอกันในโลกออนไลน์ด้วย ก็แล้วแต่คนในกรณีบางคนเจอกันในโลกออนไลน์บางคนก็เจอกันจากการทำงาน นะคะ เขาติดต่อมาแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะระยะเวลา นะคะ แล้วในระหว่างเนี้ยเขาเป็นยังไงขอดูอีกนิดนึง เขาเป็นยังไง ห้าไม้ The Wheel of Fortune Justice โอเค เขาเป็นยังไงที่ผู้อ่านพูดไป เขามีความรู้สึกว่า เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขารัก รู้สึกเหมือนว่าโชคชะตามันนำพาให้เขาและคุณได้มาเจอกันนะคะ แต่ทีเนี้ยเขาเป็นทุกข์กับจิตใจตัวเขาเองมากๆ เพราะว่าเขาจัดการใจตัวเองไม่ได้ เขารู้ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะทำไม่ดีกับคุณ หรือ ไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับคุณนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนที่คุณคบหากับคนคนนี้ หรือบางคู่บางคนน่ะ คุณอาจจะคบหากันแล้วคุณรู้สึกว่าความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้มันไม่มี นะคะ เขาอาจจะไม่ได้สนใจหรือใส่ใจคุณมากพอในช่วงเวลานั้น หรือเวลาใดเวลาหนึ่ง ทำให้คุณเกิดน้อยอกน้อยใจ เนี่ยเขาที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้เขาก็เลยคิดว่าเขาจัดการกับใจตัวเขาไม่ได้ เขาคิดเป็นกังวลมากกับเรื่องของคุณ เพราะว่าเขารู้ตัวดีว่าที่ผ่านมาเขาอาจทำให้คุณน้อยใจ ทำให้คุณเศร้าเสียใจ หากได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง หากได้พูดได้คุยกันอีกครั้ง หรือได้ติดต่อกันมีโอกาสได้พูดคุย เขาจะคืนทุกอย่างให้กับคุณแน่นอน ในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ที่ในระหว่างที่ชีวิตของคุณมีคนคนนี้อยู่ นะคะ แล้วเขาก็จะมอบความรักให้กับคุณ นะ เพียงแต่ว่าต้องปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามขั้นตอน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันอาจจะไม่ได้มาตู้มเดียว เขาอาจจะไม่ได้มาพูดกับคุณทั้งหมดอย่างที่ผู้อ่านพูดตอนนี้ในคราวเดียว แต่ทุกอย่างมันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์นะคะ แล้วความรักของคุณมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น พร้อมกับมีความมั่นคง และความรักความเข้าอกเข้าใจให้ซึ่งกันและกัน เพราะว่า ใจของเขาไม่ได้มีใครเลยนอกจากคุณ นะคะ ผู้อ่านไม่แน่ใจว่าคุณอาจบางคนอาจจะแบบเขาเรียกว่า คุณอาจจะไปเจอคนมีเจ้าของไหม หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่มีเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยอาจจะสลับกันได้นะ ก็ แล้วแต่คู่แล้วแต่กรณีไปนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลังจากที่ได้รับการติดต่อจากบุคคลผู้นี้แล้วนะคะ แล้วความรักของคุณมันจะค่อยๆเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้น นะ แล้วก็จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ งั้นผู้อ่านขอ ดู Whisper of Love นะคะ อยู่ไหนเอ่ย Whisper of Love อยากบอกอะไรในกรณีของ หัวข้อนี้คลิปนี้นะคะ ยังจะเปิดอีกอยู่นะ สัก2สำรับนะคะ เป็น Oracle อะไรอ่ะ หืม อุ๊ย The Union of Heart มันคือการหวนคืนของใจสองใจ ดวงจิตสองดวงจิตกลับมา เหมือนที่ผู้อ่านพูดเลยไหม เออ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยอ่ะ The Union of Heart นะคะ กลับมาแล้วนะ A Love Connection นะคะ Defines Explanation นะคะโอ้แน่นอนคุณทั้งคู่เป็นคู่ Twin Flame เป็นคู่กัน เพราะตั้งแต่บอกเลย Twin Flame คือดวงจิตที่สูงนะ เห็นไหมที่ผู้อ่านพูดตั้งแต่ตอนต้นว่าพลังงานของคุณและคนคนนั้นเป็นคู่พระน่ะ เออ แล้ว The Union ออกมาน่ะ เออ ไพ่เขาก็ไม่ได้โกหกนะ ทุกคนเห็นที่ผู้อ่านสับไพ่นะคะ แล้วก็กรีดไพ่นะ You are limitless นะคะ ทุกอย่างเป็นไปได้ในคู่ของคุณ บางทีคู่ของคุณมันอาจจะมีบททดสอบอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ กว่าคุณจะได้มาลงเอยกัน แต่คนคนนี้เขาจะติดต่อคุณมาอย่างแน่ ๆ แน่นอนเลยนะคะ โอ้โห Act as if นะคะ your partner is here นะคะ act as if ก็คือการเหมือนการแบบ เหมือนการจินตนาการ การสมมุติ การ manifest การแบบสร้าง action take action ขึ้นอะไรเงี้ย มันจะมีเรื่องราวระหว่างนั้นนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณและคนคนนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน จงคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้นะ และเชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์ เชื่อว่าตัวคุณเองมีรักแท้เข้าไว้นะคะ เพราะว่าคู่ Twin Flame หรือคู่จิตวิญญาณของคุณกำลังจะมาแล้วนะ ติดต่อมาแล้วนะคะ ทีนี้ขอใช้สำรับนี้นะคะ The Romance Angel อยากบอกอะไรในหัวข้อนี้ Attraction คุณสองคนดึงดูดกัน อย่างที่ผู้อ่านพูดเลยนะ ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะ คุณสองคนดึงดูดกัน ไม่มีทางตัดกันขาดนะคะ ความแตกต่างหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีทางพรากคุณสองคนจากกันได้นะคะ ทุกอย่างมันจะช่วยเยียวยาคุณ ความรักทุกด้านในรอบตัวคุณจะช่วยเยียวยาจิตใจของคุณทั้งคู่ให้กลับมา แล้วก็ใจของคุณทั้งสองคนมันสื่อถึงกันอยู่ตลอดเวลายังไง อุ๊ยท้ายสำหรับฮันนีมูนเด้อนะคะฮันนีมูนแล้วอะไรอ่ะ forgive and learning จงให้อภัยกันนะคะ ความสุขความสัมพันธ์ในความรักที่ดีของคุณและคนคนนี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะผู้อ่านขอเปิด Oracle ที่ผู้อ่านเขียนขึ้นเองนะคะ ประมาณ 100 ใบ อยากรู้ข้อความจากคนคนนั้นน่ะ ให้กับคุณนะเขาจะพูดว่าอะไร ผมฉันผิดเองขอโทษเห็นไหม อยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งหมดกับคุณคนเดียว อย่าเกลียดกันก็พอ ขออีกหนึ่งใบนะคะ อยากมีเธอในชีวิตเห็นไหม การกลับมาหรือการติดต่อมาครั้งนี้เขาไม่ได้กลับมาเล่นๆนะ เขาจะกลับมาจริงจังเอาคุณ อย่างที่ผู้อ่านพูดตั้งแต่พลังงานตอนต้นนะคะ ขอให้ทุกคนที่ได้มาพบมาเจอคลิปนี้ได้มาดูคลิปนี้ ได้รับพลังงานดีๆ จากหน้าไพ่และขอให้ความรักที่ดี รักแท้รักที่ดีจริงๆ เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณตลอดไปนะคะ ฝากกดติดตามช่องกดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะอ๋อแล้วก็อย่าลืมถ้าหากใครสนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ทักแชทมาสอบถามกันได้นะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ